Phai seng chai pong pai ra eo ma. Nang na phai seng sao pong pai ra kam choi.
ตอน จอยลัวะปลัง บ้านกอนงุด ตอนที่ 2
Nang na phai seng tôi sao na pong pai ra eo ma lo ngam. Nham ni kam le na to e ni. มันเมาหลังที่พิษใจเพ กำเล่นนาสาวพัน มันเมาหลังที่พิษใจจู พิษใจจูเมื่อนากาพันใจจาเมื่อลุน เชื่อว่าพิษจุมคูนนังตีขอสุมมาปนาดอย
รักใจนี่เอ๋ย นังโอดจิตฟังตามจิตเมาเลย นังก็เอาใจฟังตามมาใจเมาสู้ นังก็เอาจิตฟังตามมาใจเจ้ายอราโจ ตามโตนังฉันว่าเปื่องใจ
ฝรั่งหรือว่าไง ภาษีฝรั่งเหรอ ไงอะ
แมงวางร้องเดิน 10 รูปี แมงวีร้องเดินสี่มียำ แมงวางร้องในป่าจองอาเลย นังเป็นเสียวก็ว่าใจอยู่ในคลองอาเจง นังเป็นเสียวก็ใจยิงอะไรเอ้ยเนอฟังที่กำใจ ยามนี้สาวยังเลยนี่เอ๋ย นังเป็นตัวนกเมสังแลเปอยู่เกสายตา นังเป็นนกจำปาสังแลเปอยู่เกปลายมือ ยามนี้ส่งเกมือรามาจา สุงเกตารำตัน สุงเกมือรำจาเปนาโจ ส่งเกตารำสู่เปนาเดิน ฟังเทเนอนังเนอจูรักเปิ้นจาง ฟังเทเนอนังเนอจูจาเปิ้นนาเล่น จูรักเปิ้นขอจายิงอายำ จูไม่เวยเนอ ขอจายามาเนว เอ๋ย สัจจะนางเอ๋ยสัจจะนางมอมีสิน วาจะนางเอ๋ยมอมีสินและธรรม ยามนี้สัจจะนางตกน้ำก็เลยสัจจะนางตกเพก็ไม่ สัจจะนางมอมานา มาวาเตงก็ตกน้ำกว่ายองอายอง ยามนี้สาดจ้าใจนี้เอ่ยเหมือนปไม่รักปันใจนี่เอ่ยเรียกว่าใจเป็นโทษไซซื้อ เรียกว่าใจเป็นเจอพี่น้องก็เขาคนรักไปแม่
เสียงจอยของคุณหนานแก้วและนางคูของบ้านกอนงุด จะบ่งบอกถึงการใช้สำเนียงไตหลอย หรือไตดอยนั่นเอง สำเนียงการร้องของพี่น้องลัวะปลังกลุ่มนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับ
ไม่ต่อคือถ้าเจอแล้วมันไม่ต่อเนื่อง
ไม่ใช่มันจำไม่ได้
จำไม่ได้
เอาคร่าวๆหนูรู้
คืออะไรเมื่อกี้ฟังว่าอะไรนะฮะ
เอาคร่าวๆรู้
มันเป็นความสัญญา
คำสัญญาอ่าฮะ
สัญญาต่อกัน ผู้หญิงกับผู้ชาย
อ๋อ
ข้างหลังใช่ไหมแล้วก็ไม่รักษาสัญญาแล้วผู้หญิงก็จะรักษาสัญญาว่า สัญญาเนี่ยนะแบบว่าตกไฟก็ไม่ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
อ่าฮะ
คร่าวๆ
ประมาณนี้
ประมาณนี้
นี่ถูกต้องไหมครับอาจารย์ครูฮะ
ไอ้พูดถึงว่าผู้หญิงอะไม่มีความสัญญาเพราะว่าความสัญญาของเขาไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยอ่ะๆมันเป็นพูดลอยไงความสัญญาของเขาว่ามันไม่มีเลยไง
เหมือนพูดลอย พี่น้องครูเป็นบ้านก่อนงุดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราร่ำเรียนจากนี้มาจากครูบาอาจารย์หรือเราลักจำมา
ก็ต้องเรียนมาจากครูบาอาจารย์ ต้องเรียนมา
มันมีไว้แล้ว
ก็มีไว้แล้ว
แล้วไปเรียนตอนไหนอะพี่
พี่ไปเรียนตั้งแต่ที่อายุประมาณ8 ขวบ
แล้วเราสอนกันตรงไหนที่บ้านที่โรงเรียนหรือว่าที่ป่าที่ดอย
สอนตามบ้าน
ตามบ้าน
ตามบ้าน
อ๋อต้องจับมาสอนกันเลยเหรอ
สอนกันเลย
แล้วที่เขาสอนเรานี่มันสนุกไหม
ก็สนุกเราชอบ
ชอบด้วย
ถ้าเราใจเรารักใจเราชอบเราก็จะเป็นเร็วถ้าเราใจเราไม่รักไม่ชอบมันก็จะไม่เป็น
หมายถึงจอยใช่ไหม
จอยก็ได้สอก็ได้
แล้วพี่แก้วล่ะครับไอ้จอยเนี่ยใครสอนพี่หรือยังไงครับ
เช่นกัน
เหมือนกัน
ใช่เช่นกันว่า ก่อนที่เราจะเปลี่ยนก่อนที่เราจะ เปลี่ยนเนี่ยคือว่าเราต้องเรียนก่อน
ครับ
สมมติว่าถ้าเราจอยผู้หญิงเขาต้องรู้แล้วเพราะว่า
การจอยของบ้านของงุดเนี่ยที่บนดอยใช้สำเนียงแบบนี้เลยไหมที่แบบนี้เลยใช่ไหมพี่น้องกูเนาะ
แบบนี้
แบบนี้เลย สำเนียงเป็น
แล้วปู่ย่าตายายก็แบบนี้
ใช่ใช่
แบบนี้เลย
แบบนี้เลย เวลาไปหมู่บ้านอื่นเราเวลาเราจอยหมู่บ้านอื่นมันเราเข้ากับเขาได้ไหมครับ
ก็เราก็พูดสำเนียงของเราเขาก็พูดสำเนียงของเขา
ฟังรู้เรื่องไหมฮะ
ก็รู้อยู่เขาก็เป็นเราก็เป็นเราก็รู้เขาก็รู้
มันแตกต่างกันนิดเดียว
ต่างกันนิดเดียวเอง เอ้ยก็โกมอรู้ที่คำเป็นแจ้ง
ขอขอบคุณครูบาอาจารย์ของชาวลัวะปลัง ที่ได้สอนบทจอยนี้ให้กับลูกหลานได้สืบทอดกัน จะเห็นได้ว่าผู้ร้องก็ดีผู้ฟังก็ดี บางตอนนั้นถึงกับน้ำตาตกกันทีเดียว วันนี้หากมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งผิดพลาดประการใดกราบประทานอภัยด้วยครับ ขอขอบคุณหมู่บ้านกอนงุด ฝากกดติดตามทุกช่องทางของผมด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สังราเคปอกเมื่อสังก็ตีมันเก่าอยู่ลืม